ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเนวินไม่เผาผีทักษิณรักล้ำลึกจึงแค้นรุนแรง ครบรอบวันเกิดเนวินชิดชอบอายุ หกสิบสี่ ปีเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเอาฤกษ์เอาชัยด้วยพิธีปะกำช้างโดยเป็นพิธีที่สืบทอดมาอย่างยาวนานของตระกูลชิดชอบ งานนี้คนในพรรคภูมิใจไทยตบเท้าเข้าอวยพรกันเพียบนำโดยเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยเสี่ยโอศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคน้องชายร่วมสายเลือดกับเนวิน สำหรับอนุทินได้ยกให้เนวินเป็นพี่ใหญ่ที่รักที่สุดและครูใหญ่ของพรรคโดยเนวินได้อวยพรอนุทินหวังว่าครูใหญ่จะมีโอกาสมีลูกศิษย์สักคนเป็นนายกรัฐมนตรี จังหวะหนึ่งเนวินได้กล่าวกลางวงแกนนำภูมิใจไทยว่ารอบหน้าให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบคนเท่ากับอายุหมอช้างที่มาทำพิธี ตัวเลขหนึ่งร้อยยี่สิบคนเป็นไปได้หรือไม่หรือเป็นเรื่องเพ้อฝันต้องดูว่าในขณะนี้ต้องยอมรับว่าภูมิใจไทยเป็นพรรคที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นขบเหลี่ยมกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองโดยเฉพาะกับพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้กลายเป็นศึกดามขวานที่สองพรรคร่วมรัฐบาลต้องห้ำหั่นกันอย่างหนัก ขณะนี้ก็เปิดฉากชะกันแล้วหลังภูมิใจไทยประกาศกวาดสสปักใต้ให้ได้มากขึ้นนำมาสู่การที่ประชาธิปัตย์โหวตคว่ำร่างกฎหมายกัญชาคาสภาล่าสุดมีสสประชาธิปัตย์ที่มีท่าทีจะหนีพรรคไปซบภูมิใจไทยไปร่วมงานวันเกิดเนวินคือแนนบุญธิดาสมชัยสสอุบลราชธานีที่มีชื่อจะย้ายมาซบภูมิใจไทยด้วยภูมิใจไทยยุคนี้ได้ชื่อเป็นพรรคจอมดูดดูดไปทั่วทุกพรรคกับพรรคพลังประชารัฐก็ไม่เว้น พบว่ามีสสพลังประชารัฐไปร่วมงานวันเกิดเนวินเจ็ดคน แต่เนวินรีบออกตัวหลังสื่อถามถึงชื่อสุชาติอุสาหะ สสเพชรบุรีพลังประชารัฐจะมาร่วมงานกับภูมิใจไทยหรือไม่และขออนุญาตลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือยังโดยบอกว่ามางานวันเกิดอย่าคิดมากเดี๋ยวลุงเครียดการมางานวันเกิดผมจะต้องขออนุญาตด้วยหรือ ในเวลานี้ด้วยกระแสสามปอตกต่ำลงโดยเฉพาะบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ชื่อขายยากก็เป็นอีกแรงขับให้สสพลังประชารัฐหาทางเอาตัวรอดหนึ่งในนั้นคือการย้ายพรรค ทำให้บิ๊กป้อมต้องตระเวนลงพื้นที่ตามจังหวัดบ้านใหญ่ต่างๆหลังลงพื้นที่จังหวัดชัยนาทถิ่นของเสี่ยแฮงอนุชานาคาสายแกนนำกลุ่มสามมิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์ถิ่นของสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพลังประชารัฐ นอกจากนี้พบว่ามีสสเพื่อไทยแปดคนส่วนใหญ่เป็นสสอีสานมาร่วมงานวันเกิดด้วย ยังมีสสพรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาร่วมงานสามคนซึ่งส่วนใหญ่มีชื่อเป็นข่าวจะย้ายมาซบภูมิใจไทยทั้งนั้นด้วยอิทธิฤทธิ์พลังดูดนี้เองทำให้ภูมิใจไทยเนื้อหอมขึ้นผ่านฝีมือครูใหญ่เนวินและหัวหน้าหนูที่ปลุกปั้นภูมิใจไทยขึ้นมาใหม่ ยึดแนวทางไปได้ทุกพวกเพื่อล้างภาพพรรคเนรคุณที่ถูกตีตราเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน ภายหลังพรรคพลังประชาชนถูกยุบจึงเกิดวาทะอมตะกล่าวมันจบแล้วครับนายหลังเนวินถอยออกจากขั้วทักษิณโดยนำสสกลุ่มเพื่อนเนวิน ยี่สิบสาม คนจับมือกับสมศักดิ์เทพสุทินที่มีสสแปดคนมาสนับสนุนประชาธิปัตย์จัดตั้งรัฐบาลขึ้นใหม่โดยมีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี จากนั้นก็มีการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ฝั่งประชาธิปัตย์กับขั้วเนวินแพ้ยับต้องไปเป็นฝ่ายค้านรอยร้าวนี้ฝังลึกทำให้ขั้วเนวินขั้วทักษิณเป็นเส้นขนานกันมา สิบสี่ ปีซึ่งทั้งเนวินทักษิณก็ผันตัวไปเล่นการเมืองหลังม่านแทนแม้ว่าเสี่ยหนูจะพูดออกสื่อไม่ตัดไมตรีกับพรรคเพื่อไทยหรือพูดทำนองไม่ให้ผูกมัดตัวเอง แต่ในทางลึกแล้วนั้นต่างก็เชื่อกันว่าขั้วเนวินไม่เผาผีขั้วทักษิณ เพราะการอยู่กับขั้วทักษิณนั้นเป็นเบี้ยล่าง หากเทียบกับการอยู่กับขั้วสามปอที่ฝั่งภูมิใจไทยมีอำนาจต่อรอง ทำให้ได้กระทรวงเกรดเอมาเพียบ ชนิดที่คนในพลังประชารัฐยังต้องกลืนเลือด จึงไม่แปลกที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แม้จะไม่มีอำนาจในการตัดสินใจโดยตรง ก็พอส่งสัญญาณให้เห็นทิศทางในอนาคต โดยชลน่านได้กล่าวสามเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลเพื่อไทย ได้แก่ หนึ่ง มีอุดมการณ์เดียวกัน สอง ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ไม่สนับสนุนเผด็จการ และ สาม ความเป็นไปได้ในการทำงานร่วมกัน การเจรจาต่อรองข้อเสนอต่างๆ หากเราจะเอากระทรวงคมนาคม ทางพรรคภูมิใจไทยคงไม่มาร่วมงาน อีกทั้งก่อนหน้านี้เพื่อไทยภูมิใจไทยก็ได้เปิดศึกที่ภาคอีสาน หลังเพื่อไทยจัดงานไล่หนูตีงูเห่า ที่นำโดยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวทักษิณที่มารับบทหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย หลังสสเพื่อไทยโดนฝั่งภูมิใจไทยดูดไป แม้การเมืองมีสูตรที่ว่าไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร แต่สำหรับเนวินทักษิณแค้นนี้ยังคงฝังลึก แถมเป็นจำพวกไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ด้วยกันมานาน รู้จักกันดี เนวินทำงานกับทักษิณตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยหนึ่ง ได้ชื่อเป็นขุนพลข้างกายให้กับทักษิณ ชนิดที่แค่หายใจก็รู้แล้วว่าคิดอะไรจากนี้ไปยังมีศึกอีกหลายยกให้ได้ชม จึงเข้าทำนองรักล้ำลึกจึงแค้นรุนแรง ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News One เว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ และ Sondhi App วันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ